ฟังเสียงปรับใจในวันที่เราหมดแรง เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่แต่ละวันเมื่อสิ้นสุดวัน หรือแม้อาจจะอยู่กลางวัน อยู่ระหว่างวัน อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นวันแล้วเรารู้สึกหมดแรง ไม่เป็นไรค่ะ แรงหมดเราก็เติมใหม่ได้ วันนี้เราจะมาฟังเสียงปรับใจในวันที่เราหมดแรงกัน ก็เริ่มต้นทำความผ่อนคลายไปด้วยนะคะ เสียงนี้เป็น ASMR ผสมผสานกับ Relaxation Meditation เราสามารถฝึกสติและทำสมาธิไปพร้อมกับการฟังเสียงได้ค่ะ เริ่มต้นที่ความผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย ลมหายใจนี่แหละคือพลังงานของชีวิต เราหมดแรง เราก็แค่เติมแรงเข้าไป ปรับกายให้สบาย ปรับใจให้สบาย เริ่มต้นเติมลมหายใจเข้าไปลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เอาความรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า ความรู้สึกลบๆออกมากับลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย เราไม่ต้องใช้แรงทำอะไรเลย วันนี้เราใช้แรงไปมากแล้ว จะเป็นแรงของความคิด แรงของกำลังใจ แรงของการกระทำ ให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราไม่ใช้แรงทำอะไรเลย เราไม่ได้ทำอะไรเลย แค่อยู่กับตัวเองเฉยๆ อย่างผ่อนคลาย ใครที่สะดวกหลับตาปิดเปลือกตาลงก็ทำได้เลยนะคะ เราทำความผ่อนคลายด้วยการอยู่เฉยๆกับตัวเราเอง ไม่มีอะไรที่ต้องคิดต้องพูดต้องทำ เราแค่อยากอยู่เฉยๆกับตัวของเราเอง ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อนคลายสบายสบาย เราไม่ต้องใช้แรงในการทำอะไรเลย แค่อยู่กับตัวเองอย่างผ่อนคลาย ผ่อนคลายร่างกายของเรา ตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้า ลำคอ บ่า ไหล่ แขนทั้งสองข้างจนถึงปลายนิ้วมือ ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวของเราอย่างสบายสบาย ผ่อนคลายสบายสบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย ให้เราอยู่กับตัวเองอย่างสบายสบาย เราเหนื่อย เราหมดแรง เราก็แค่พัก พักผ่อนหย่อนใจให้สบายสบาย ไม่ต้องบังคับตัวเองให้ทำอะไรไปมากกว่านี้ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง อยู่กับตัวเองในโหมดช้าๆ โหมดสบายสบาย ผ่อนคลายสบายสบาย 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 เมื่อเราเติมพลังงานชีวิตให้กับตัวของเราด้วยการไม่ได้ทำอะไรเลยแล้ว รู้สึกสดชื่นขึ้น ยิ้มกับตัวเองกว้างๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วเราลืมตาขึ้นอย่างสดชื่น ใครที่ต้องใช้แรงในการทำอะไรต่อ ก็ขอให้มีพลัง ใครที่เตรียมตัวจะนอน ก็ขอให้หลับฝันดีนะคะ